ทีนี้น่าจะยก ไม่รู้จะยกได้เปล่านะมันรกนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามผลงานกันดูนะครับ ว่าที่นี่เราจะ เกิดได้ไหมนะวันนี้
แผลยังไม่หายเลยครับผม
<laughs> เขาเล่นผมไปเยอะนะอาทิตย์ที่แล้วเราไม่คุยเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับ มาดูกันวันนี้เป็นยังไงบ้าง กับนาวาทิ้งไปเลย นาวาไปอยู่ไหนไม่รู้อยู่น่าจะอยู่นู้นข้างในนู้นนะครับ น่าอยู่ข้างในเลย โอเคครับผม
เดี๋ยวโดนขิงแน่วันนี้บอกเลย
โดนบ้างยังนะ กัดอะไรผิวน้ำเหรอครับ
กัดไป3 ทีได้ตัวเดียว
ฝั่งนู้นไม่สะกิดเลยอะ
กัดวางนี้แหละตา อะไร ลงไปติดเลย นึกว่าลงไปกัด สายเล็กด้วย เอ้ย ลงไปอยู่ลึกเลย เล็กออเลย
ดีดได้ไหมนะ ไง เออตกใส่หน้าเลยอะ
กัดตรงนี้ด้วย โอ้กินได้ หางมันขาย
โดนไหม
รอด
ดีบีครับ
มีที่กัดไหมนี่
ไม่เป็นไรครับ ตกไปโดนหน้ามันนะมั้ง ตกปุ้มโดนเลย ไม่บอกไปยัง
ลงไปติดเลย
บทจะโดน ปลากรอรอไม่นาน แต้ม4ครับ หัวจิกแมกนัมครับลายกาด ลายกาดนักนะแมกนัมนับ หัว3 กรัมวันนี้ โอ้เคี่ยวมากเลยยอด